โอทะเลแสนงามแสนงามแสนงามฟ้าที่เจอสดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือไปเรือไปเรือไปเราอยู่ในทะเล
เล
ทะเล
ทะเล
ทะเลมาตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดิน
ตะวันตกดินตะวันตกดิน
ตะวันเรียนขาฟ้า
ฟ้า
มาหอนกันได้อ้าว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 มาหอนกันได้อ้าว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 สุขใจจริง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  A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time one two sing with me. เขตไทยรวมประเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ของไทยหมดเตือนอยู่กับน้องคงไม่ว่าได้ทนวลได้ทนวลมา รักสงบ ที่ไทยหรือรักสงบ แต่ถ้าโลกไม่ขา เอกราชจะให้ให้ให้คงที สละเรือพระความเป็นชาติที อาจจะไม่ได้มาไทยไม่มีมีไทยชโย น้ำจีผลไม้
แตงไทย
แตงไทยแตงกวา มะ
ขนุน
ขนุนน้อยนาพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแทงแตงโมชาโย อิว
เก่งมากค่ะ ไหนหนูได้รางวัลอะไรนะคะวันนี้
หนูได้รางวัลเหม็น
ทำไมถึงได้ล่ะคะ
ถ้าหนูเป็นหัวหน้าช้าง
โอ้โหเป็นหัวหน้าชั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วหัวหน้าชั้นแล้วก็ต้องได้รางวัลเหรอคะ
ได้
โอ้ แล้วทำอะไรบ้างเป็นหัวหน้าชั้นเนี่ย
หัวหน้าชั้น ทำเขียนลากเส้นสวยกับระบายสีสวย
โอ้ <laughs> ไม่แล้ว แล้วต้องแล้วทุกคนก็ต้องทำใช่ไหมแล้วเป็นหัวหน้าชั้นนี่ทำอะไรพิเศษดีคะ
ใช คนหนาว
แล้ว แล้วคุณครูสอนร้องเพลงอะไรไหมวันนี้
สองร้องเพลงนางตูเอ้ยไม่ใช่
ร้องเพลงอะไรคะ
กระต่ายน้อยสองตัวน่ารัก ชอบกินผัก อยู่กลางทุ่งนา เต่าน้อยต้วมเตี้ยมเดินมา กระต่ายน้อยทอยท่ายื่นผักให้กิน กระต่ายน้อยทอยท่ายื่นผักให้กิน
ว้า <laughs> ชื่อเพลงอะไรคะลูก
ชื่อเพลงกระต่ายกับเต่า
โอ้ไหนร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหม อีกรอบหนึ่ง
จ้า
อีกรอบหนึ่งอะ
กระต่ายน้อยสองตัวน่ารัก ชอบกินผักอยู่กลางทุ่งนา เต่าน้อยต้วมเตี้ยมเดินมา กระต่ายน้อยทอยท่ายื่นผักให้กิน กระต่ายน้อยทอยท่ายื่นผักให้กิน
โอ้โหกระต่ายน้อยใจดีจังเลย แล้วมีเพลงอะไรอีกคะ
แค่นี้แหละ
อืม เก่งมากค่ะ
คำขวัญจังหวัดภูเก็ต ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อแช่ม
เก่งมากเลยไหนแนะนำตัวเองหน่อยหนูชื่ออะไรอยู่โรงเรียนไหนคะอายุกี่ขวบแล้ว
อายุสองขวบ
<laughs> ไม่ใช่
อ้าวห้าขวบ
เริ่มจาก ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องพรีม
ค่ะเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนเชิงทะเล
เอ่อขจรเกียรติเชิงทะเล
ค่ะ
อ่าอายุกี่ขวบนะคะ
อายุห้าขวบ
โอ้เก่งมากเลยหนูมีพี่น้องกี่คน
มีแต่พี่หนึ่งคน
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่พาว
อ๋อแล้วหนูมี YouTube ของตัวเองหรือเปล่า
มี
ช่องอะไรคะ
ช่องพาวพรีม Channel
เอ่อฝากทุกคนเป็นไงคะ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยค่ะ
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพิมพ์ พี่พาว Channel
<laughs> โอเค เก่งมากค่ะ